รู้เลยทำไง สอง พาราด็อกซ์สอนวิธีซื้อหวยให้ถูก 7 งวดติด เป็นเลขเด็ดก่อนวันรู้ผลซะด้วย ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลติดติดกัน ซื้อเป็นถูก เลยทำเอาสองพาราด็อกซ์มือเบสสุดแนวแห่งวงพาราด็อกซ์ถูกแฟนๆ พี่ป้าน้าอารุมขอเลขเด็ดทุกงวดไป ก็ถูกติดต่อกันมาหลายงวด สองพาราด็อกซ์ต้องออกมาโพสต์รูปลอตเตอรี่หลังจากที่ถูกรางวัลผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทำให้แฟนคลับต่างอิจฉาและบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้มาโชว์เลขเด็ดก่อนจะรู้ผลสลากกินแบ่งบ้าง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยบอกไว้แบบขำๆว่าเคยถูกแฟนเพลงเอาแป้งมาถูขาหาเลขเด็ดกันเลยทีเดียว ระหว่างที่โชว์ในผับจนต้องห้ามว่าอย่ามาทำเพราะว่าตนนั้นไม่ได้ถูกรางวัลด้วย เทคนิคนี้ก็ไม่ได้นะ เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามถามต่อว่าแล้วมันมีเคล็ดลับอย่างที่ทำกันให้ดวงดีขนาดนี้อย่างไร สองพาราด็อกซ์บอกว่าวิธีง่ายๆ เวลาที่เดินแผงขายลอตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นในตลาด ในปั๊ม ถ้าหากคนขายชะตาต้องกันแล้ว เรียกให้ซื้อ ถึงจะซื้อ หากไม่เรียกก็อย่าซื้อ เอาเป็นว่าล่าสุดทางด้านหนุ่มสองได้โพสต์รูปลอตเตอรี่ 2 ใบจำนวน 12 ล้านบาท พร้อมแคปชั่น หลายคนถามว่าโพสต์ก่อนออกได้ไหม ตอบว่าได้ เอาสิ ในรูปเป็นลอตเตอรี่ตัวเลข 9 9 9 9 9 9 ทำเอาแฟนๆต่างบอกว่าตัดต่อแน่ๆ รวมไปถึงต้องตามเผื่อถูกเลข 2 ตัว 3 ตัว จะแม่นไม่แม่น รอรุ้นผลกันในวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้นะจ๊ะ